สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ เริ่มแล้วค่ะ สำหรับงานเทศกาลงิ้วแต้จิ๋วแห่งสยาม เสน่ห์งิ้วแต้จิ๋วของชาวจีนโพ้นทะเล โดยกระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญชวน ชมงิ้วสดส่งตรงจากจีนโพ้นทะเล ห้าวัน ห้าคืน จัดแสดงฟรีค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบหก มิถุนายนนี้ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรี นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายอูจื้ออู่อัครราชทูต สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย ประธานหอการค้าไทยจีน นายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม คณะผู้จัดงานและผู้เข้าชม ร่วมงานเทศกาลงิ้วแต้จิ๋วแห่งสยามเสน่ห์งิ้วแต้จิ๋วของชาวจีนโพ้นทะเล ณ สมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่กระทรวงวัฒนธรรมได้มีส่วนร่วมส่งเสริมและสนับสนุนงานเทศกาลงิ้วแต้จิ๋วแห่งสยาม เสน่ห์งิ้วแต้จิ๋วของชาวจีนโพ้นทะเล ซึ่งเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าที่สอดคล้องกับแผนพัฒนากรุงเทพด้านมหานครแห่งเศรษฐกิจและการเรียนรู้ และเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีน ทั้งยังเป็นการสืบสานวัฒนธรรมการแสดงงิ้วแต้จิ๋วในประเทศไทย ที่แสดงถึงสัญลักษณ์ของความสามัคคี และการพัฒนาอันยิ่งใหญ่ของชาวจีนในประเทศไทย ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทย นับเป็นการอนุรักษ์สืบสานต่อยอดสนับสนุน และยกระดับเทศกาลงิ้วแต้จิ๋วสู่ระดับนานาชาติ ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น การขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ ด้วยเทศกาลประเพณีวัฒนธรรมที่มีความโดดเด่น ดึงดูดนักท่องเที่ยวและสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศชาติ สำหรับงานดังกล่าวหอการค้าไทยจีน สมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย และสมาคมเท่งไฮ้แห่งประเทศไทย ได้นำการแสดงงิ้วแต้จิ๋วเฉิงไห่ชุดพิเศษ จากคณะอุปรากรจีนเท่งไฮ้เกียท้วง มาจัดแสดงฟรีในประเทศไทย นับเป็นการแสดงงิ้วแต้จิ๋วที่ยิ่งใหญ่ตระการตาระดับชาติ โดยคณะงิ้วอันดับหนึ่งเมืองเท่งไฮ้มณฑลกวางตุ้ง จากสาธารณรัฐประชาชนจีน สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้าชมได้ไปจนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา วันละหนึ่งรอบ ณ สมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย เปิดให้เข้าชมฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ